ยินดีต้อนรับสู่ MotorMuse จุดหมายปลายทางของคนรักรถที่แท้จริง ที่นี่คือศูนย์รวมของพลังสมรรถนะและจังหวะของโลกยานยนต์ ถ้าคุณหลงใหลในแรงบิดการออกแบบ และความเร้าใจในการขับขี่คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ Toyota Fortuner รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2025 ตำนานที่กลับมาใหม่ ด้วยดีไซน์ที่เฉียบคมขึ้นเทคโนโลยีที่ฉลาดขึ้น และหัวใจที่แรงกว่าเดิม พร้อมหรือยังไปกันเลย Fortuner เป็นรถ SUV ที่ครองใจผู้คนมาอย่างยาวนาน ด้วยความแข็งแกร่ง ทนทานแต่ก็มีความหรูหราแฝงอยู่ปี 2025 นี้ Toyota ได้ยกระดับ Fortuner ไปอีกขั้นทุกอย่างที่เรารัก ได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้น และเมื่อคุณเห็นครั้งแรกคุณจะรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉม แต่มันคือการพลิกโฉมใหม่ทั้งหมด ด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่หมดกระจังหน้ากว้างขึ้นไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running และทรงดุดันเส้นสายรอบคันชัดเจนยิ่งขึ้นให้ความรู้สึกทรงพลังแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายของรถก็ถูกปรับปรุงใหม่ ไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายแบบเลดแยกส่วนดีไซน์เรียบหรูมีสปอยเลอร์หลังใหม่ ที่ช่วยในด้านอากาศพลศาสตร์ทุกมุมของ Fortuner ปี 2025 บ่งบอกถึงความมั่นใจและความพร้อมลุย ใต้ฝากระโปรงโตโยต้าได้อัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่ โดยเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ปรับแต่งใหม่ เพื่อเพิ่มแรงม้าให้ถึง 224 แรงม้า และแรงบิดถึง 550 นิวตันเมตร ให้การเร่งแซงดีขึ้น และรองรับการลากจูงได้มากขึ้น ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบอัตโนมัติ 6 สปีด หรือรุ่นใหม่ 8 สปีด ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลยิ่งขึ้น และยังคงมีระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ปรับโหมดได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Normal Sport หรือแม้แต่โหมดเฉพาะอย่าง Mud และ Sand สำหรับลุยทรายหรือทางโคลน ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ ทั้งโช้คอัพและสปริงทำให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น ทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด Fortuner ปี 2025 ให้ความรู้สึกมั่นคง และแน่นหนึบมากกว่ารุ่นก่อนชัดเจน ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดวัสดุ soft touch ถูกนำมาใช้ในหลายจุดไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้าแผงประตูหรือกล่องเก็บของกลางรถมีไฟ ambient และรอบคันเพิ่มบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน จอแสดงผลกลางแบบสัมผัส ขนาด 12.3 นิ้ว เป็นระบบ Infotainment ใหม่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานลื่นไหลตอบสนองรวดเร็วส่วนแผงควบคุมแอร์ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ใช้งานง่าย และมีระบบปรับอากาศแบบแยกฝั่งอัตโนมัติ หน้าจอคนขับแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 10 นิ้ว สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการแสดงข้อมูล การเดินทางระบบนำทาง และแม้แต่ข้อมูลภูมิประเทศ ขณะขับขี่แบบออฟโรด เบาะนั่งกว้างขึ้นรองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น พร้อมฟังก์ชัน ระบายอากาศ และพนักพิง หลังปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อปแถว 2 มีให้เลือกเป็นเบาะแบบ Captain Seat เพื่อความสบายสูงสุด และการเข้าถึงแถว 3 ก็ง่ายขึ้นกว่ารุ่นก่อน การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีขึ้นมากเสียงลม และเสียงยางรบกวนลดลงอย่างเห็นได้ชัด และระบบเสียง JBL 9 ลำโพงใหม่ ก็เปลี่ยนรถให้กลายเป็นห้องคอนเสิร์ตเคลื่อนที่ เรื่องความปลอดภัย โตโยต้าใส่มาเต็มระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด มีให้ครบไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา พร้อมเส้นนำทางแบบเรียลไทม์ รุ่นท็อปยังเพิ่มฟังก์ชันช่วยจอดอัตโนมัติ ที่สามารถจอดได้ทั้งแบบขนานและแบบถอยหลังเข้าซอง ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Fortuner ปี 2025 ทำได้ดีขึ้นเล็กน้อย ด้วยการปรับแต่งเครื่องยนต์ใหม่ และโครงสร้างรถที่เบาขึ้นทำให้สามารถทำได้เฉลี่ยถึง 14 5 กิโลเมตรต่อลิตร และมีข่าวลือว่า อาจมีรุ่น MILD Hybrid เปิดตัวช่วงปลายปีเพื่อลดการปล่อยไอเสีย แล้ว Fortuner 2025 เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ชอบความทนทานแต่ไม่อยากเสียสละความหรูหราเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการพื้นที่และความปลอดภัย เหมาะกับคนทำงานที่อยากมีภาพลักษณ์ทรงพลังมันยังคงเป็น Fortuner ที่เราไว้ใจแต่ฉลาดขึ้นหรูขึ้น และพร้อมสำหรับทุกเส้นทาง Fortuner ไม่พยายามจะเป็น SUV สไตล์ crossover แต่มันยึดความเป็นรถสายลุยไว้แน่น และพัฒนาให้หรูหราฉลาดและมั่นใจยิ่งขึ้น ราคาคาดการเริ่มต้นประมาณ 1.4 ล้านบาท ไปจนถึงรุ่นท็อปประมาณ 2 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับตลาดและออปชันที่เลือก และนี่คือการรีวิวแบบจัดเต็มของ Toyota Fortuner ปี 2025 บอกเราหน่อยในคอมเมนต์ คุณคิดยังไงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คุณจะเลือก Fortuner หรือจะหันไปหาคู่แข่งอย่าง Ford Everest หรือ Isuzu MUX ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้และอยากติดตามรถรุ่นใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาจาก MotorMuse แล้ว เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยแล้วพบกันบนเส้นทาง